สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเช่นเคยนะครับกับสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนนะครับของธนาคารออมสินนะครับแก้ไขหนี้เดิมแล้วเติมทุนใหม่กับสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนนะครับ กู้ได้สูงสุด 20,000 บาทนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนเป็นหนี้นะครับรีบมาแก้ไขหนี้เดิมแล้วเติมทุนใหม่นะครับกับสินเชื่อ แก้หนี้เพิ่มทุนนะครับ จากธนาคารออมสินให้คุณมีเงินทุนต่อยอดชีวิตหรือเสริมสภาพคล่องธุรกิจให้เดินต่อแบบไม่สะดุดนะครับ โครงการกู้ได้นะครับโครงการนี้กู้ได้ทุกอาชีพนะครับวงเงินอนุมัติ 20,000 บาทต่อรายนะครับทั้งพนักงานรายได้ประจำหรือประกอบอาชีพอิสระ ปลอดชำระเงินต้น 6 เดือนนะครับดอกเบี้ยต่ำแบบคงที่ร้อยละ 0.35 ต่อเดือนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็วงเงินอนุมัติ 20,000 บาทต่อรายนะครับสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม 2566 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลิงก์สมัครเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับหรือสอบถามรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมนะครับได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับสำหรับใครที่อยากแก้หนี้นะครับแก้หนี้ปรับหนี้ให้แล้วนะครับยังปล่อยอนุมัติให้กู้อีกนะครับวงเงินตั้ง 20,000 บาทเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ปลอดชำระเงินต้น 6 เดือนดอกเบี้ยต่ำแบบคงที่ร้อยละ 0.35% นะครับ ต่อเดือนแล้วก็กู้ได้ทุกอาชีพนะครับตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานรายได้ประจำนะครับหรือว่า ท่านผู้ชมจะทำงานประกอบอาชีพอิสระไม่ว่าจะเป็นนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับขับรถ รับจ้างทั่วไปนะครับก็สามารถยื่นเรื่องขอได้นะครับแน่นอนนะครับรายละเอียดเราก็ ไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหรือโทร call center ได้ที่ 1115 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับวันนี้เราก็มาแนะนำคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับสุดท้ายแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ